สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa อีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำไส้ถั่วกวนมะพร้าวอ่อนกันค่ะ ไส้ถั่วกวนวันนี้เป็นสูตรกะทิมะพร้าวอ่อนนะคะเอาไว้ทำไส้ขนมต่างๆได้มากมายเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากนำกะทิจำนวน100 มิลลิลิตรใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวน จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน1ช้อนโต๊ะซึ่งจะช่วยให้ไส้ขนมจับตัวกันได้ดีมากยิ่งขึ้นถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนนะคะจากนั้นเติมน้ำตาลจำนวน70 กรัมเป็นความหวานที่กำลังพอดีค่ะเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มหรือลดได้จากนั้นเติมน้ำมันพืชจำนวนครึ่งช้อนโต๊ะจะช่วยให้ไส้ขนมมีความมันวาวและมีความนุ่มค่ะเติมเกลือนิดหน่อยนะคะจำนวนเศษ1/4ช้อนชาจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเติมถั่วเขียวเลาะเปลือกที่นึ่งจนสุกและบดละเอียดแล้วนะคะจำนวน350 กรัมให้เพื่อนๆชั่งตอนที่นึ่งจนสุกและบดละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะซึ่งเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมค่ะจะไม่อ่อนเกินไปและไม่แก่มากเกินไปนะคะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะจะใช้ปริมาณตามชอบเลยค่ะวันนี้จะใช้150 กรัม ใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนำกระทะขึ้นตั้งไฟปานกลางคนส่วนผสมและกวนไปเรื่อยๆค่ะสักพักหนึ่งนะคะจากนั้นเติมกลิ่นมะลิจำนวน1ช้อนชาเพื่อเพิ่มความหอมของไส้ขนมค่ะกวนทุกอย่างให้เข้ากันดีจนส่วนผสมมีความแห้งลง เราจะกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าส่วนผสมจะแห้งลงและเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อไส้ขนมแห้งลงและจับตัวกันเป็นก้อนจนสามารถปั้นได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะจากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ กวนไส้ขนมต่อสักพักหนึ่งเพื่อให้ไส้ขนมคลายร้อนนะคะจากนั้นนำออกจากเตาได้เลยค่ะ เราจะพักไส้ขนมให้คลายร้อนหรือว่าเย็นสนิทแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเริ่มปั้นเป็นก้อนเพื่อที่จะทำเป็นไส้ขนมกันเลยค่ะ ไส้ขนมที่ได้นี้นะคะถ้าเพื่อนๆทำขนมไม่หมดในวันนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาโดยการเก็บใส่กล่องปิดฝามิดชิดนะคะเก็บได้ 3-4 วันเลยค่ะ เมื่อไส้ขนมคลายร้อนหรือว่าเย็นสนิทแล้วนะคะสามารถนำมาปั้นเป็นไส้ขนมได้ง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีการปั้นเราสามารถใช้ช้อนตวงนะคะเป็นช้อนขนาดครึ่งช้อนโต๊ะหรือ1ช้อนโต๊ะนะคะปั้นไส้ขนมได้แบบนี้เลยค่ะหรือเพื่อนๆจะใช้ที่ตักไอศครีมนะคะปั้นก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยสามารถใช้มือในการปั้นไส้ขนมก็ทำได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไส้ถั่วกวนกะทิมะพร้าวอ่อนนำไปทำไส้ขนมได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ